เรานะคะ จะไปเที่ยวคาเฟ่ที่ภูเก็ตกันค่ะ แล้วก็ถ้าเรามองไปตรงนั้นก็จะเป็นหอนาฬิกาที่แบบว่าคนจะมาเช็คอินกันเยอะๆเนาะพี่หน่อยเนาะ นี่นะคะผู้ร่วมทริปของเราเนี่ยนะคะ มีคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ แล้วก็กำลังสวีทกันอยู่นะคะ แล้วก็มีคุณบอตตันค่ะ นิดหน่อยละค่ะเออ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ของน้องเนสตี้อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เรานะคะ จะไปเที่ยวคาเฟ่ที่ภูเก็ตกันค่ะแต่ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องแต่งหน้าก่อนนะคะ เราจะไปแบบสดโล้นแบบนี้ไม่ได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันก่อนค่ะไปวันนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยก็ไม่แต่งอะไรมากนะทุกคน feel minimal mini ใจนะคะ ทุกคนแบบไปเที่ยวคาเฟ่ถ่ายรูปน่ารักน่ารักนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งหน้ากันเลย และแป้งที่เนทจะมาใช้ในวันนี้นะคะ เป็นแป้งตัวนี้เลยค่ะไรแคร์ค่ะ แป้งข้าวคุมมันในตำนานค่ะ คือแป้งตัวนี้เนทบอกก่อนว่าคือทุกคนได้เห็นคลิปที่เนทแบบว่า vlog ไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะก็คือนั่นแหละหลังจากนั้นนะคือเนทชอบแล้วก็ติดใจนางมากเพราะเชียคุมมันได้จริง ๆ แบบดูดซับความมันระหว่างวันอะไรเงี้ยใครที่หน้ามันหนักๆกับตัวเนี้ยควรมีไว้ติดบ้านเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาใช้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวนะคะทุกคนก็จึบจึบจึบเนื้อแป้งของเขาอะทุกคนมันละเอียดมากๆเลยนะคะ แบบเนี่ยมันนุ่มมันแบบมันพอมันสัมผัสกับผิวมันสบายผิวมากค่ะทุกคนเนี่ยบอกเลย เราก็จะเนี่ยแค่นี้เลย ทุกคนเห็นไหมว่าหน้าเรา matte ไปเลยแบบ matte แบบ matte แบบเนียนไปเลยค่ะทุกคนจากตอนแรกหน้ามันๆอ่ะก็คือดูดซับความมันได้ดีเลิศแป้งไรแคร์ค่ะทุกคนป่ะเดี๋ยวนี้ขอยับไปแต่งหน้าแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันบนรถเลยค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเนี่ยก็ได้อยู่บนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปเที่ยวภูเก็ตกันใช่ไหมเราก็จะแบบว่าไปเที่ยวคาเฟ่เอยอะไรเอยนะคะทุกคนแต่บอกเลยว่าหน้าเราเนี่ยจะต้องไม่เยิ้มนะคะเพราะเราใช้แป้งไรแคร์นะคะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ภูเก็ตดีกว่านะคะ ว่าเราไปคาเฟ่แนวไหนอะไรยังไงแบบว่าพ่อเนี่ยเราแต่งตัวแซ่บเหมือนกันเกงเขียว เสื้อดำแบบกางเกงเด่นมากมองจากแบบว่าสามโลก็เห็นกางเกงเรานะคะทุกคนเนี่ยเห็นไหมทุกคนหน้าเน็ตแบบแต่งมาได้แบบว่าจะชั่วโมงแล้วนะคะ ก็คือหน้ายังแบบไม่เยิ้มไม่มันเลยอ่ะทุกคนเพราะว่าแป้งไรแคร์แป้งข้าวคุมมันในตำนานนะคะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ภูเก็ตค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ใกล้จะถึงคาเฟ่แล้วนะคะทุกคนเติมหน้าสักนิดนึงเดี๋ยวถ่ายรูปออกมาไม่สวยอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาใช้แป้งไรแคร์เหมือนเดิมเลยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดกระเป๋าก่อนกว่านะคะทุกคน หาลืมพามาหรอแรงจังแรงจังไม่มีไม่มี ลืมพามาลืมพาแป้งไรแคร์มาค่ะทุกคนบอกพ่อแวะป้าเดี๋ยวแวะเซเว่นก่อนนะพอเซเว่นเนี่ยนะเรามีแป้งไรแคร์ค่ายเดี๋ยวต้องแวะเซเว่นก่อนเดี๋ยวต้องแวะเซเว่นก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าลืมพาแป้งไรแคร์มาค่ะทุกคนแป้งข้าวคุมมันดำนานตอนนี้มีแต่อะไรไม่รู้ค่ะทุกคนเดี๋ยวต้องแวะเซเว่นก่อนค่ะ ทุกคนค่ะเนี่ยเจอแล้วค่ะแป้งไรแคร์แป้งข้าวคุมมันในตำนานบอกเลยว่าขาด item ลับนี้ไม่ได้เลยนะคะเป็น item ที่สำคัญมากนะคะทุกคนแบบต้องพกติดตัวไว้ตลอดเวลาไม่นั้นหน้าเราจะเยิ้มหน้าเราจะมันค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินดีกว่าราคาเพียงสามสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ ได้มาแล้วค่ะแป้งไรแคร์ค่ะทุกคนก็คือนี่เราบอกเลยว่าเราก็จะเปิดใช้เลยนะคะทุกคนนี่แบบนี้เลยแล้วเราก็จะมาตบบนหน้าเราเลยค่ะนี่ เฮ้ยหน้าเราก็จะเป๊ะทั้งวันไม่เยิ้มไม่มันแน่นอนค่ะเพราะเรามีแป้งไรแคร์ไว้ติดตัวค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีกว่าทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเนทก็ได้อยู่ที่ภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าเรามองไปตรงนั้นก็จะเป็นหอนาฬิกาที่แบบว่าคนจะมาเช็คอินกันเยอะๆนะพี่หน่อยเนาะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะแป้งไรแคร์ทุกคนคือต้องมีแบบว่าติดตัวติดใจไว้ตลอดเวลาเลยเดี๋ยวหายอีกอ่ะไม่ได้แล้วนะแต่ว่าถ้าหายอีกก็ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะคะไป ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราถึงคาเฟ่แล้วนะคะคาเฟ่แรกชื่อว่านี่ค่ะหันไปดูเลยนี่เลยค่ะทุกคนเป็นคาเฟ่นี้เลยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาแบบว่าไปหาอะไรกินกันเล็กๆน้อยๆนะคะไปค่ะ นี่นะคะผู้ร่วมทริปของเราเนี่ยนะคะมีคุณพ่อกับคุณแม่นะคะแล้วก็ กำลังสวีทกันอยู่นะคะแล้วก็มีคุณบอตตันค่ะนิดหน่อยละค่ะเออทรงผมนี้สวยนะแบบใหม่ไม่อ้วนสวยมากเดี๋ยวเน็ตขอกินข้าวก่อนนะคะ ทุกคนค่ะแต่พี่สาวเน็ตเนี่ยหน้ามันมากดูหน้าสิอ่ะเปิดหน้าหน่อยเออหน้ามันมากต้องต้องใช้แป้งไรแคร์แล้วต้องเติมไปเติมเติมเติมไปสะบกสะบัดบนหน้าเลยหน้าจะไม่เยิ้มหน้าจะไม่มันตลอดทั้งวันแบบ feel good ปะ feel good ไหม good เอออ่ะเดี๋ยวให้คุณแม่ลองบ้างอ่ะคุณแม่คุณแม่ลองบ้างตึ๊บตึ๊บอ่ะคุณแม่ลองเอออ่ะ เป็นไงบ้างคะคุณแม่ชอบไหมเป็นอาการยังไงบ้างคะ
ของเขานุ่มมาก
เอ อหน้าไม่มันเลยเนาะซับมันได้ดีมากนะคะทุกคนต้องเป็นแป้งไร้แคร์เท่านั้นค่ะแป้งข้าวคุมมันในตำนานถ้าเรามาภูเก็ตนะคะทุกคนเราก็ต้องมาข้าวร้านตู้กับข้าวค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะก็ได้เข้ามาในร้านตู้กับข้าวแล้วนะคะนี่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 บ๊ายบาย
น้ำไม่มันไม่เยิ้ม
นี่นะคะทุกคนก็จะขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะเพราะยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวทำอะไรเสร็จก็ไม่น่าจะทำอะไรก็ไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะไปเซ็นทรัลด้วยค่ะจะไปซื้ออัปเดตเสื้อผ้าต่างๆนานาป่ะแม่เราเป็นแบบว่าเน็ตไอเน็ตไอเราก็ต้องอัปเดตเสื้อผ้านะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันที่เซ็นทรัลเน็ตขอกินข้าวก่อนนะคะตอนนี้นะคะทุกคนกับข้าวมาแล้วนะคะแบบน่า eat มากนะคะเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนละกันนะคะทุกคนทางร้านตู้กับข้าวใจดีมากเลยนะคะแบบว่าแถมเขาเรียกอะไรนะของหวานของว่าของใจให้โอเอ๋วภูเก็ตนะคะเราก็จะเป็นแบบว่าโอเอ๋วปะปะพีพีพีปะพีพีพี บิวกิน งงแล้วนะคะเดี๋ยวขอยัดกินก่อนนะคะแบบน่า eat มากทุกคนค่ะตอนนี้นะคะก็กินอิ่มมากแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นรถแล้วตอนนี้กำลังจะไปเซ็นทรัลค่ะกำลังจะไปแบบว่าไปเอ่ออัปเดตเสื้อผ้า feel เน็ตไอนะแม่นะแต่ว่าดูสิทุกคนนี่แดดเมืองไทยแดดเมืองภูเก็ตนะเนี่ยแดดประเทศภูเก็ตนะแรงมากแดดประเทศภูเก็ตเป็นอะไรที่แรงมากแต่หน้าเนี่ยก็ยังไม่เยิ้มนะคะทุกคนหน้าเนี่ยยังแบบว่าเต่งตึงสวยคงสภาพไม่มันนะคะเพราะว่าไรแคร์ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้เนทอยู่ที่เซ็นทรัลภูเก็ตแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาถามคุณแม่ดีกว่าว่าคุณแม่จะให้ลูกสาวซื้ออะไรบ้างคือจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเนททำงานมาตลอดทั้งเดือนเลยค่ะเดือนนี้คุณแม่ว่าไง
อะไรคะ
คุณแม่จะให้ซื้ออะไรบ้างวันนี้
ลูกสาวอยากได้อะไร
เออถ้าลูกสาวได้อะไรเดี๋ยวจัดทุกอย่างเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปช้อปปิ้งก่อนค่ะและนี่ค่ะคุณแม่ได้ซื้อรองเท้าให้หนึ่งคู่นะคะขอบคุณมากค่ะรักคุณแม่นะคะขอบคุณที่ซื้อให้นะคะแต่ถ้าไม่อยากหน้ามันใช้อะไรคะ
อะไรแคร์ค่ะ
แป้งข้าวคุมมันในตำนานนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปที่อื่นบ้างดีกว่านะคะตอนนี้ก็ได้ซื้อของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะกำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะงั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านดีกว่าไปสรุปดีกว่าว่าเออหน้ามันไหมอะไรยังไงนะคะแต่หน้าก็ไม่มันปะแม่นะคะเพราะใช้ไรแคร์ค่ะทุกคนเดี๋ยวกลับบ้านก่อนค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเนทขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ให้ดูของตอนนี้คือแบบว่าเต็มมากอัดสุดๆนั่งแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอัดฉีดตอนนี้คืออัดฉีดสุดๆปลากระป๋องนะคะทุกคนแต่ว่าไรแคร์ติดตัวตลอดเวลาค่ะบอกแล้ว item ที่สำคัญที่สุดในชีวิต ทุกคนค่ะ ตอนนี้เนี่ยถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็คือบอกเลยว่าวันนี้ไปผ่านเจอแบบว่าสภาพอากาศที่แปรปรวนนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเข้าแอร์เดี๋ยวออกแอร์เดี๋ยวออกแดดเดี๋ยวเข้าแดดเดี๋ยวออกแอร์ก็คือผิวผิวเราแบบสลวนไปหมดเลยนะคะ แต่เนทก็ยังบอกเลยนะคะ ว่ายืนยันเลยนะคะว่าหน้าเนทเนี่ยก็ยังไม่เยิ้มแล้วก็ไม่มันเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเนทเนี่ยได้แป้งดีๆจากแป้งไรแคร์ค่ะทุกคนตัวนี้นะคะ เขาผลิตมาจากข้าวนะทุกคนไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ด้วยนะคะ ป้องกันความเปียกชื้นนะคะ ทุกคนแล้วก็ดูดซับความมันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะก็คือแบบว่าสามารถตบได้เลยระหว่างวัน และทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ ทางแป้งไรแคร์นะคะ เขาได้จัดกิจกรรมด้วยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าของรางวัลนี่มีแต่ปัวๆนะคะ เป็นมอเตอร์ไซค์ค่ะทุกคน iPhone ค่ะและ Oppo นะคะ เพียงแค่คุณนะคะ ซื้อแป้งไรแคร์นะคะ ที่จำหน่ายผ่านช่องทางนะคะ Modern Trade นะคะทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ โดย หนึ่ง ใบเสร็จเนี่ยจะได้รับ หนึ่ง สิทธิ์ค่ะ และ หนึ่ง ใบเสร็จนะคะ สามารถใช้ร่วมสนุกได้เพียง หนึ่ง ครั้งเท่านั้น ผู้ร่วมสนุกนะคะ จะต้องเก็บใบเสร็จนะคะ ไว้เป็นหลักฐานเพื่อยืนยันขอรับรางวัล และขั้นตอนที่สองนะทุกคนผู้ร่วมกิจกรรมนะคะ จะต้อง add เป็นเพื่อนนะคะกับเฟซนะคะไรแคร์ Baby Powder ค่ะ โดยจะได้รับลิงก์ลงทะเบียนค่ะ และขั้นตอนที่สามนะคะ ทุกคนเพียงกรอกชื่อที่อยู่นะคะนามสกุลค่ะ จังหวัดค่ะ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ และหมายเลขสลิปถ้ามีนะคะ แล้วก็อัปโหลดสลิปใครที่อยากได้รับรางวัลนะคะ ต้องรีบไปซื้อแป้งไรแคร์ด่วนๆเลยค่ะ และคลิปนี้นะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เน็ตด้วยนะคะ ถ้าใครดูใน Facebook นะคะ ก็ฝากกดคอมเมนต์กดแชร์แล้วก็กดหัวใจให้เน็ตด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เน็ตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายฝากแป้งไรแคร์ไว้ด้วยนะ